ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับ พบกับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งห้า นะครับผม แบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วครับของการหน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง นะครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม ลุงแบ่งน้ำตาลมะพร้าว สี่สิบ กิโลกรัม ใส่ถุงถุงละแน่นอนครับผมหารแน่นอน แบ่งใส่ถุงถุงละเท่าๆกันเนี่ยหารแน่นอนครับผม ถุงละหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม และแบ่งน้ำตาลโตนด สิบห้า กิโลกรัมใส่ถุงถุงละ สามส่วนห้า กิโลกรัมแน่นอนหารนะกิโลกรัมนะครับ ลุงจะต้องใช้ถุงทั้งหมดเท่าไหร่โอเคครับผม ก็พอจะรู้ในคำตอบใช่ไหมครับผม นำไปหารทั้งสองแล้วก็มาบวกกันก็จะได้คำตอบใช่ไหมครับผม โอเคครับผมเรามาเริ่มทำกันเลยครับผม ลุงแบ่งน้ำตาล มะพร้าว สี่สิบ กิโลกรัม ถุงละหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม โอเคครับจะต้องใช้ถุง ก็ สี่สิบ หารด้วยหนึ่งส่วนสอง ก็เท่ากับ สี่สิบ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณกับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษส่วนกลับของหนึ่งส่วนสองก็คือสอง ก็จะได้ สี่สิบ คูณสอง เท่ากับ แปดสิบ แปดสิบ ถุงครับผม อ่า น้ำตาลมะพร้าว ต้องใช้ แปดสิบ ถุง โอเค และแบ่งน้ำตาลโตนด สิบห้า กิโลกรัม ใส่ถุงถุงละ สามส่วนห้า กิโลกรัม จะต้องใช้ถุง ก็ สิบห้า ตั้งครับผม หารด้วย สามส่วนห้า ครับผม เท่ากับ สิบห้า คูณ ห้าส่วนสาม ใช่ไหมครับผม เป็นส่วนกลับของ สามส่วนห้า สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า ก็จะเหลือ ห้า คูณกันกับ ห้า ก็จะได้ ยี่สิบห้า ครับผม ได้ ยี่สิบห้า ถุงครับผม เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับผม ผม ลบออกก่อนครับ ปึ๊บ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  โอเคครับผม ยี่สิบห้า ถุง ดังนั้น ลุงจะต้องใช้ถุงทั้งหมดก็ แปดสิบ บวก ยี่สิบห้า ครับผม ได้อะไรครับผม หนึ่งร้อยห้า ถุงครับ ก็ตอบ หนึ่งร้อยห้า ถุงครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หนึ่งร้อยห้า ถุงครับผม อ่ะเรามาดูข้อต่อไปครับผม อดุลมีเงินเดือนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน โอ้โห มากจังเลยครับ สี่หมื่นห้าพัน เก็บออมเท่าไหร่ครับผม เก็บออม สองส่วนห้า ของเงินเดือน ของก็คือคูณนั่นแหละครับผม โอเคนะ เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน สี่ส่วนเก้า ของเงินเดือน ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเป็นเงินเท่าไหร่ มันมีอยู่สองวิธีนะครับผม เราเอาเราหาตัวนี้แล้วก็มาลบ หาตัวนี้แล้วก็มาลบตัวนี้ก็จะเหลือค่าใช้จ่าย แต่เราเอามาบวกกันดีกว่านะครับผม หาเงินเก็บ หาเงินเก็บออมและ หาค่าใช้จ่ายในบ้านเอามาบวกกันก่อนโอเคนะครับผม วิธีทำ อดุลมีเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บออม สองส่วนห้า ของก็คือคูณเงินเดือน โอเคนะครับผม อดุลจะได้อดุลเก็บออมเท่ากับก็สองส่วนห้าใช่ไหมครับผม คูณเงินเดือนก็จะได้ หกพัน โอเคครับผม เงินเก็บ หกพัน ครับผม เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน สี่ส่วนเก้า ของเงินเดือน คิดเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านก็เท่ากับ สี่ส่วนเก้า คูณ สี่พันห้าร้อย ได้ สองหมื่น ครับผม โอเคครับผม เก็บออม หกพัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในบ้าน สองหมื่น อ่าอดุลเก็บออมและใช้จ่ายในบ้านเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับอะไรครับผม ก็ สองหมื่นหกพัน ครับผม เอามาบวกกันก็ได้ สองหมื่นหกพัน ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว เท่ากับ ก็ สองหมื่นหกพัน ครับ มาลบกับ สี่หมื่นห้าพัน ครับผม ก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ตอบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผม จบครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ข้อหนึ่งกับข้อสอง แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งห้า ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ แล้วพบกันข้อสาม ข้อสี่ครับ เร็วๆนี้แหละครับผม สวัสดีครับ